ในบ้านหมอลำใจเกินร้อย สิถือโอกาสไหว้แม่เพื่อ บูชาบุญคุณของแม่ ให้แม่แตนหรือว่าแม่สำรวยปัฏฐานเนี่ยเป็นตัวแทนของแม่ ทุกๆคนลูกหลานที่มาเพิงมาอาศัยในบ้านตองหนึ่งเพราะว่า ต้องได้มาทำมาหากินต้องได้มาซ้อมมาทำงานบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ
Low battery. Please charge.
ก็ขอให้แม่เป็นตัวแทนมื้อนี้ รับการสมมาจากลูกจากหลาน แม่ผู้อยู่ทั้งบ้าน ลูกหลานที่ฝาก มาไว้ในบ้านหมอลำใจเกินร้อยก็ขอให้รับรู้ว่าลูกๆทุกๆคนขอสมมา หากมีสิ่งใด ได้ล่วงเกินโดยเจตนาหรือบ่เจตนาขอให้แม่ทุกๆท่านอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลาน
Low battery. Please charge.
ขอบุญบารมีของแม่ เพิ่มบันดาลให้ลูกหลานทำมาค้าขึ้น ประสบความสำเร็จในการทำงานการซ้อมการร้องการล่ำก็ดีขอให้ได้ขอให้ดีขอให้สมปรารถนา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ผู้เป็นแม่ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญกุศลที่ลูกๆได้เฮ็ดได้ทำก็ขอ
Low battery.
ส่งให้
Please charge.
พ่อให้แม่ผู้อยู่ทั้งบ้านหรือแม่แตนผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้ ให้กับลูกกับหลานในมื้อนี้ สาธุทุกคนกราบนะครับ เอาไว้ป้อนให้ลูกๆ
เออเอาลูกๆมื้อนี้ก็เป็นมื้อหมู่เจ้ามาบ่ายแม่เนาะ แม่ก็บ่มีหยังดอกความอวยพรของแม่เว้าบ่เป็น
Low battery. Please charge.
ให้ลูกเต้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน อย่าได้มี อิหยังก็ล่ะเพียให้พบอันนั้นเรียพานอันให้ให้ตั้งอกตั้งใจทำงานในลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคน มาอยู่นำแม่ก็คือ แม่ลาผู้เบิดฮักเบิดทุกคนอยู่นี่มาแต่ไสก็ตามคือเข้ามาในบริเวณนี้คือเป็นลูกแม่แตนเบิด บ่ว่าน้อยว่า
Low battery. Please charge.
ครับ
ฮ้อน
ก็เชื่อว่าทุกๆคน